แจ้งข่าวดีค่ะคุณผู้ชม เตรียมเฮรับเงินนะคะ มีเงินเข้าอีกแล้ว จ่ายจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในการเยียวยารับเงิน ห้าพัน บาท ซึ่งกลุ่มนี้นะคะจะมีการโอนเงินซ้ำๆทุกวันพฤหัสกับวันศุกร์ ในส่วนของอาทิตย์นี้ตรงกับวันที่ สิบหก กับวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนจะเป็นคุณผู้ชมกลุ่มไหนนะคะ รับเงินจ่ายตรงเข้าบัญชีเลย เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่าน ฟังทางนี้นะคะ วันนี้ยังคงติดตามในส่วนของโครงการประกันสังคม ที่จะมีการโอนเงินซ้ำทุกสัปดาห์นะคะ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ในคนที่เช็คสถานะแล้วนะคะ ปรากฏว่าท่านได้รับสิทธิ์ แต่ว่าท่านยังไม่ได้รับเงินเยียวยาเข้าบัญชีนั่นเองค่ะ ซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมก็แจ้งชัดนะคะว่ากลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ แต่ว่ายังคงไม่ได้รับเงินเยียวยา จะมีการโอนเงินซ้ำทุกสัปดาห์ในวันพฤหัสบดีกับวันศุกร์สำหรับผู้ประกันตนนะคะที่ได้รับสิทธิ์แต่ว่ายังคงไม่ได้รับเงินเยียวยา ซึ่งกลุ่มนี้นะคะ ถ้าหากท่านได้รับสิทธิ์แล้วท่านไม่ต้องไปยื่นทบทวนสิทธิ์นะเพียงแค่ท่านตรวจสอบตัวเองนะคะว่าท่านได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับทางธนาคารหรือเปล่า หรือว่าผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนไหม รวมไปถึงตรวจสอบชื่อสกุลว่าถูกต้องตรงกันหรือเปล่า เพราะว่าการลิงก์ข้อมูลกับทางธนาคารทางสำนักงานประกันสังคมเขาจะส่งข้อมูลที่มีการยืนยันตัวตนกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น หากท่านนะคะตรวจสอบสถานะแล้วปรากฏว่าท่านได้รับสิทธิ์ท่านต้องเช็คสถานะตัวเองเพื่อรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากทางสำนักงานประกันสังคมค่ะ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะจะมีการโอนวันพฤหัสบดีกับวันศุกร์ ซึ่งในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ คุณผู้ชมหากเช็คสถานะตัวเองเรียบร้อยแล้วก็จะได้รับเงินโอนในวันศุกร์ ซึ่งวันศุกร์ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ส่วนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ก็จะโอนเงินทุกวันพฤหัสบดีนะคะ ซึ่งในส่วนของสัปดาห์นี้จะตรงกับวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นก็คือวันนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นชี้แจงเลยนะคะว่าตรวจสอบสถานะของตัวเอง แล้วได้รับสิทธิ์ให้ท่านตรวจสอบตัวเองด้วยว่าท่านผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวหรือยัง เพราะฉะนั้นถ้าหากไม่ผูกบัญชีด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน ก็จะไม่ได้รับการโอนเงินเข้าบัญชี เพราะว่าทางสำนักงานประกันสังคมเขายึดในส่วนของการยืนยันตัวตนด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะและเน้นย้ำมานะคะว่ากลุ่มนี้ที่ได้รับสิทธิ์แล้วไม่ต้องไปทบทวนสิทธิ์นะคะ เพราะว่าในการทบทวนสิทธิ์นะมันจะไปชนกันกับตัวที่เราได้สิทธิ์ เพราะฉะนั้นตรวจสอบสถานะ ของตัวเองให้เรียบร้อย ถ้าหากท่านไม่มั่นใจท่านติดต่อไปที่สองทางสำนักงานประกันสังคมที่ หนึ่งห้าศูนย์หก ให้ตรวจสอบชื่อสกุลให้ถูกต้องนะคะ ว่าตรงกันกับ ที่เราลงทะเบียนไปหรือเปล่าเพื่อรอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ได้สอดคล้องกับนางสาวลดาแซ่ลีนะคะ โฆษกสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานก็กล่าวถึงกลุ่มที่ตกหล่นนะคะ ในกลุ่มนี้ก็ได้แจ้งชัดนะคะว่าขอกำชับให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดนะคะ ที่มีสิทธิ์รับเงินในโครงการเยียวยา สมัครแล้วก็จ่ายเงินสมทบในวันที่กำหนดดังกล่าวนะคะ ให้ท่านผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็กับทางธนาคารนะคะให้เรียบร้อย ซึ่งกลุ่มนี้นะคะไม่ต้องกังวลนะคะ ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นกลุ่มตกหล่นแล้วก็ได้รับสิทธิ์แล้ว แต่ว่าทางสำนักงานประกันสังคมจะมีการโอนเงินให้กับท่านจนครบทุกวันพฤหัสกับวันศุกร์ จากเดิมที่แจ้งโอนทุกวันศุกร์นะคะ ก็จะโอนเป็นวันพฤหัส โดยจะมีการโอนจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเงินเข้าค่ะคุณผู้ชม เตรียมเช็คสิทธิ์รับเงินของท่านได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ถือว่าเป็นข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากในวันนี้ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ